เบิกบาน อะมาคุณเดินมาสิ เดี๋ยว เอาอีกแล้วเหรอ มา เอาอีกแล้วหาทางออก
อยู่นี่ครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทางเข้าทางออกหาไม่เจออะเกส อีกแหละ
ป้าเป็นงงง
งงหรือ เฮ้ย ป้ามีคนว่าป้า มีอะไรอีก มีอะไรอีกปริศนาคำใบ้ค่ะวันนี้เราอยู่กับเอ่อโอ้ย อ่ะไม่เป็นอ่ะถือไว้
เกงโหลดดาก
ถือไว้เดี๋ยวมาช่วยป้าเองอ่ะหันหน้าเข้าหากล้องไป
ครับ
เพลงนี้นี่ฝากพิเศษวัยรุ่นเลยนะคะ วงลงเป็นเองบนเลยฟังลา
เอาอีกอีกอีก
พอแล้ว
เหมือนแน่ใส่พระอ้อมเด็กไม่แม่แม่เคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาก่อนเมื่อก่อนแม่ยกผู้ชายทุ่มนะคะแต่ทุกวันนี้ผู้ชายต้องทุ่มแม่แล้วล่ะค่ะไม่ใช่ทุ่มด้วยเงินนะคะทุ่มด้วยแรงค่ะ
ครับผม
ป้าคะมารายการของดิฉัน
ครับผมกติกามันเป็นยังไง
นี่คือคุณมยุรีค่ะ
ทำมาอยู่ที
ค่ะและส่วนดิฉันคุณปัญญา
ครับผม
ค่ะปัญญาอย่าเติมข้างหลังนะคะคุณคิดว่าปัญญา
ปัญญาอ่อน
อ๋อ มีคนว่าคำใบ้นี้จะให้ผู้ที่ร่วมรายการและทุกท่านที่อยู่ในรายการเกสห้ามให้ใครเห็นนะให้ป๊าป๊าทำท่าทางให้ทุกคนทายค่ะ
ครับ
สักประมาณสามร้อยกว่าคำใบ้
โอเค
ไปเรียกใบ้มาลูกอันคำนี้มันไปเรียกใบ้มาเลย เออทางของเขาไปเรียกใบ้มาเลยพร้อมไปเรียกใบ้มาเออเอาจริงไว้ <laughs> พร้อมแล้วเกสอ่ะเกสต้องมาทางนี้เกสต้องมาทางนี้ใช่ป้าต้องมองหน้าเกสเกสต้องไม่ให้คุณผู้ชมเห็นว่านี่คืออะไรในนั้นคุณผู้ชมสามารถตอบเพราะว่าเรามีของขวัญให้นะคะเป็นนาฬิกาสวยหรูแล้วก็เสื้อที่คุณตรีชัยณรงค์สามีดิฉันเป็นคนเซ็นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะโอเคฮะ
กติกาเป็นการเป็นเกมทายคำใช่ไหม อ่า เราจะใบ้ไม่คือห้ามพูดเลย
ทำไมให้พูด
ทำท่าทางอย่างเดียว
ป้าต้องทำขอกล้องนี้ใช่ไหมพี่แมนกล้องไหนดี กล้องไหนชี้มากล้องนี้นะป้าต้องทำท่าทางให้คุณคุณทุกท่านได้ใบ้และท่านที่อยู่ที่นี่ได้ใบ้พร้อมแล้วเก็บไมค์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะคะโอ้สอบนะคะ ดอกนี่เนาะ พร้อมแล้วคำใบ้ที่หนึ่ง หันไปดูค่ะเกสค่ะคุณมายุรี ไป เกสอะไร นกนก ตอบเร็วเร็วมีใครตอบถูกไหมเร็ว เร็วเร็วเร็ว อะไรอะไร อะไร ทำไมเกสอะไรเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วก่อนที่เบาหวานนักร้องจะขึ้นเร็ว ปลาปลาร้อย คุณนานาบอกว่าปลายังไม่ถูกไงนะคะ อะไรนะคะปลาดอลลี่ เดี๋ยวขอดูหน้าท่านที่ตอบปลาดอลลี่ก่อน
ปลาสร้อยก็มาครับ
ปลาสร้อย
อ่ะอันนี้อะไรนะปลาอะไรนะฮะ
ปลาเงินปลาทองคุณแม่ปลาเงินปลาทองแต่ท่านที่อยู่ด้านนู้นตอบว่า
มีคำว่า
ปลาดอลลี่นะฮะ และท่านที่อยู่ด้านนู้นตอบว่า ปลาสร้อย
ตอนแรกผมผมจะใบ้ปลา
ปลา ปลา
คือปลาทองแกะว้าย มันมีคนตอบถูกแล้วไง
ตอบถูกแล้วป้าป้าไปเอามาเลยและนี่คือของขวัญค่ะคุณสุ
มีคนตอบถูกแล้ว อันนี้ปลาทองมีคำว่าปลาทองพูดถูกครับปลาทองปลาทอง
โอเค
ไม่ใช่ปลาสร้อยนะครับปลาทอง
เออพี่หมูหนึ่งขอของรางวัลหน่อยค่ะเสื้อมา
ใช่ คือคือปลาทองมันแก้มป่องๆไงผมไม่รู้จะใบ้ยังไงปลา
จ้ะ ปลาทองใช่มาเลยจ้ะ
กูจะทองตรงไหนวะหาสีทองก็ไม่เจอตอนนี้
<laughs> ไหนไม่มีทองเหรอ
จะชี้ไปทางนี้ก็เดี๋ยวจะหาว่าหมาม้า
ไม่ไม่
เป็นดอกไม้อีก
ไม่ดอกทองว้าย
มันก็ไม่ดีไงครับ
คนว่าฉันน่ะผู้ที่ตอบถูกคำนี้คือปลาทองตอบมาก่อนเพื่อนค่ะ
เป็นเด็กน้อย ก็มีหลายบ่คอยคนกันไปตอนที่คอยดูแลกันแม่ต้องเป็นห่วงดอกก็ใจนี้เด้อบอกต้องห่วงอีฉันเป็นผู้กัน
พร้อมแล
โอเคครั้
มวนนะ
ว
บขอบคุณครับขอบคุณพี่จันหอม
คุณ พร้อมหรือยังคะ
คำต่อไป
ด ดิฉันปัญญาจะส่ง คำใบ้นี้ลำดับต่อไปให้กับคุณคุณทุกท่านน้องเกรซพร้อมแล้วห้าสี่สามสองเอาเอาไม้มาฝากดิฉันมา
เป็นผู้สาวอยู่ไป
เอาเลยป้าคำนี้มีชื่อว่า อะไร อะไรฉันยังไม่ได้ดูอะไรเนี่ย ป้าขยับเข้ามาอีกป้าฮะ อย่ามาอีกใกล้ๆหน้ากล้องเลย อ่าอ่า คำใบ้ที่ยากมากนั่นก็คือ
ไม่ได้เลยเหรอพูดนิดหนึ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่งั้นเขาไม่เรียกใบ้ขนาดใบ้ยังไม่พูดเลย ใบ้ยังแอะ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  อ้าวพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง อะไรวะ จับนม จับนมเธอ ฉันว่า ไม่ได้เหรอ อะไรนะกบเหรออย่างนี้เหรอ ไม่ได้เหรอไม่ได้อาเกตว่าไงเกตว่าไง อาเกตเกตเอาถือไว้เกตถือไว้ ถือให้ป๊า มีใครตอบถูก มาค่ะที่ป๊าป๊าทำในตอนนี้
บอกว่าถ้าคิดไม่ออกให้ชี้ตัวเอง
ชี้ตัวเอง อ่า อีกครั้งอะไรแม่จิ๊กบอกอะไรเออ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะไม่ใช่เหรอ อย่าง ไม่ ไม่ ถ้ามีใครทั้งที่มีคนตอบมาว่าแมวค่ะ เป็นสัตว์มีคนที่ตอบถูกค่ะตอบว่าเสือยินดีด้วยค่ะได้นี้นั่นนี้ตอบมาก่อนนะจ๊ะตอบมาก่อน
ปักหมุดจ้า ปักหมุดจ้า
อะไรนะป้าจำได้ไหม
เสือครับผม ผมไม่รู้จะชี้ตรงไหนอะครับผม
เพราะชัยณรงค์คือเสือ
ครับผม
เสือที่พร้อมตะครุบเหยื่อทุกคน
เอาคุณคุณใหม่ๆนะครับ
คุณใหม่ๆตอบคำว่าเสือมาก่อนทั้งที่อยู่ในห้องส่งค่ะแคปหน้าป๊าป๊าค่ะพร้อม
ป๊าป๊าทำหน้าเสือ
ป๊าทำหน้าเสือดิ
คือไม่ใช่ผมก็ทำงี้เดี๋ยวเขาว่าผมเป็นแมวไงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าเกิดว่าเขาว่าผมเป็นแมวผมรู้สึก ขุ่นเคืองหัวใจมากเลย
เออหน้าเหมือนแมวตรงไหนอะ
ผมออกจะเหมือนเสือที่พร้อมขย้ำเหยื่ออยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าเกตบอกว่าป๊าอุ้ย
ปัดโธ่
ขอแสดงความยินดีกับคุณใหม่ๆค่ะ
ครับผม
แคปค่ะอ่ะป๊าป๊าทำหน้าเสือป๊าป๊าทำท่าเสือหน่อย
แคปค่ะ หน้าเสือก่อนคุณใหม่ๆแคป
อ่ะแคปค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ทักแชทแอดมินค่ะ
อ่าค่ะ
และ สามเกตเลือกที่ยากๆเลยลูก
อ่ะ
อ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งคำใบ้กับปริศนา คำใบ้
คำต่อมา
คำต่อมากับเดี๋ยวฉัน
อันนี้ยากแน่บอกเลย
ยากแน่อ่ะพร้อมพี่อาร์ตพร้อมนะทุกคนพร้อมท่านที่อยู่ที่บ้านพร้อม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้อะไรเมื่อกี้
<laughs>
ท่านคุณคุณใหม่ๆได้อะไรอ่ะ
ผมถามตรงๆใครเป็นคนคิดคำใบ้นะฮะ
กระเป๋า โอเค เออ
เอาสิ
เสือชัยณรงค์ว่าเป็นตายานพนะผู้ใดว่าบัดนี้ <laughs> เฮ้ย
ทุกอย่างคือสัตว์หมดเลย
อ่าสัตว์เลยม้าล่ะคือสัตว์ไหมใช่เออโอ้ พร้อม
มาเป็นไร
ม้าเป็นหมา
เอ้ย
ม้าเป็นหมา
โอเค
พร้อมนี่คือคำใบ้ตัวที่สามไปค่ะ
เริ่มค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรหรอ
ให้ท่านที่อยู่ที่นี่กับที่อยู่ทางบ้านนะ
มีคนตอบถูกค่ะ
และท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ท่านที่อยู่ทางบ้านก่อน มาค่ะท่านที่อยู่ในห้องส่งจับหูตัวเองค่ะแล้วก็พร้อมแล้ว ยกค่ะคุณแม่มาเลยค่ะ
<laughs> แม่ยกแล้ว มาค่ะแม่คำตอบว่าอะไรคะ
มีคนตอบว่าคัน
โอ้ย
ผมบอกว่าเป็นสัตว์
<laughs> ทำใหม่ดิ ม้าก็ตอบว่าคันเหมือนกัน แลดูคันมากกว่าสัตว์อีก
โอเค
โอ้โหนี่คือผู้โชคดีพี่หมูนึงเอาของขวัญมาเลยค่ะ
คืออะไรครับสัตว์สัตว์ตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่อ
ยุงค่ะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ
กระเป๋าพร้อมลายเซ็นกับตรีชัยณรงค์ค่ะ
เข้ามาจ้า เยอะจนผมปวดขามา
ท่านที่อยู่ที่บ้านมีผู้ตอบถูกด้วยเช่นเดียวกันโอ้โห ให้เขาให้เขาช็อตนี้ให้เขา
ใส่เสื้อเหมือนยุงเหมือนกันนะเราวันนี้
ขอบคุณครับแต่ว่าผมว่ามัน <laughs> ผมว่ามันง่ายกว่าเสือแล้ว
ง่ายกว่าเสือเหรอ
วันนี้เราใส่เสื้อเหมือนยุงเหมือนกันนะ
ยุงลายด้วย
เฮ้ย เฮ้ยยุงลายยุงลาย <laughs> และผู้ที่อยู่ที่ทางบ้านค่ะที่ตอบถูกขอแสดงความยินดีทักแอดมินนะคะได้กระเป๋าจากป๊าป๊าไป
ครับผม
วันนี้คุณแก้มยุ้ยตอบว่ายุงค่ะแคปค่ะ
ครับผมพี่แกมยุ้ย
ห้าสี่
สาม
สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
สองหนึ่งขอบคุณค่ะทักแอดมินนะคะ
หมดยังฮะ
หมดแล้วเรียบร้อยอีกสักหนึ่งว่างั้นอู้
อีกสักหนึ่งรางวัล
เนี่ยพวกเราเราไม่ได้ฟังใครเราฟังมันคนเดียว
ระวังมีคนเห็นทางนู้นระวังเขาเห็น
เอายากๆเอายากๆอุ้ยเฮ้ยได้คุณผู้ชมอันนี้ทุกคนต้องยากแน่นอนอะปักมา
มัน
พร้อมยัง ฮะ ยังไงมันยังไง
มันง่ายมาก
ฉันว่าฉัน
จุกรู
เฮ้ย
ไม่ได้ห้ามมีเสียง
เอาเหรอ
เอาผ่านผ่านผ่าน
ไม่เอาไม่เอา
เอาเหรอ
ไม่เอาจุกกู้ได้ยังไงมันบ้าหรือเปล่า
งั้นงั้นเราใบ้กันเล่นๆได้ไหมคำนี้
โอเคได้อ่ะจุกกู้ลองดูสิ
จุกรู
อ๋อคืออยากทำมากคืออยากทำมากนะคะโอ้จุกรู
ดูเลยฝั่งนู้นตอบแล้ว
มาต้องอย่างนี้เหรอ
อะไรฮะ
ขันด้วยปะ
ขันทุกวัน
ว้า
ทุกเช้าเลย
ขันว่าขันว่าจุกรู
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วเรียบร้อยไม่ไม่ไม่อันนี้เลยอันนี้เลย
มีแต่ว่า
อ่ามาเลยอ่ะป๊าป๊าเลือกป๊าป๊าเลือกมา อ่าอันสุดท้าย ใครตอบได้ห้ามพูดนะคำนี้ห้ามพูดนะถ้าเผลอพูดฉันปรับตังค์นะ
ทุกเอ่อทุกคำใบ้เนี่ยคือเป็นเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งทั้งนั้น
สัตว์ประเภทหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ชี้หนูทำไม
หนึ่ง สองสาม
ค่ะ
ฮะฮะ
ง่ายมาก คือมองหน้ามามาแล้วรู้เลย
รู้ว่าเป็นหมา
มามา
เอ้ยไม่ใช่
มา ทุกคนตอบพร้อมกันและดังมาก
ลูกหมดแน่นอนทำไมทุกคนจะต้องทำฉันอย่างนี้
ทำหน้า โอ้ยอะความรักความเมตตา
ไม่มี dead air เลยเมื่อสักครู่นี้แค่ชี้ปุ๊บทุกคนตอบปั๊บเลยครับ
เนี่ยกูเตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาใหม่นะฮะพร้อมๆกันและดังๆหนึ่งสองสาม
ถ้าแจกได้ทางห้องส่งจะแจกเลย
ป้า ตาถูกค่ะ
แล้วเราจะให้ใครเนี่ย
ทางห้องส่งเลย
ฝั่งนู้นตอบถูกกันหมดเลยเนี่ยเทนทำทำไง
ให้คุณผู้ชมแล้วกันนะ
ให้ผู้ชมทางบ้านเนาะนะครับผม
มีคนบอกว่าลิงอุ้ยตายละ
หน้าหมาม่าเหมือนลิงเหรอ
มีคนบอกว่าสิงโตใช่หัวฟูวันนี้ขอบคุณทรงผมสิงโต มีไม่มี
ฟาร่าฟาร่า
มีคุณชาลินี
ฟาร่าฟาดฟาด
คุณชาลินีบอกว่าม้าเอ๊ะฉันหน้าเหมือนม้าตรงไหนวะ
ม้า
อย่างนี้เหรอ
<laughs> ก็มาม้าไง
มามา มีคนบอกว่าม้าคุณชาลินีบอกไม่มีใครตอบว่าแรดสักคนเออก็ยินดีด้วยอ่ะฉีกแบ่งกันค่ะท่านที่อยู่ในห้องส่ง
เอากรรไกรมา
ฉีกแบ่งเอาไปคนละส่วนส่วนส่วน
เอากรรไกรมา
ทำไมป๊าป๊าอ้าวขอบคุณมากมาดูให้กับอีกหนึ่งท่านพี่อาร์ตเลือกเลยนะคะและพร้อมแล้วเดี๋ยวเราให้ป๊าป๊าได้ไปพักผ่อน
ครับผม
และนี่คือสนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากครับผม
ถ้าในใจแล้วอยากให้ม้าเป็นสัตว์อะไรสัตว์
ผมชอบมากเลยกับคำใบ้คำสุดท้ายเนี่ยผมชอบมากๆเลย
มาถามว่าจริงๆแล้วอยากให้มาม่าเป็นสัตว์อะไร
แมงงองแงง
มันน่าตัวเล็กมากเลย นะ
น่ารักไง
น่ารักคะเห็นไหมการเป็นแรดก็มีเงินมานะคะ
เห็นไหม ได้รางวัลเห็นไหมเนี่ย
ตายแล้ว กราบ สองมือกราบลง
โหอ่อนน้อมถ่อมตนมีการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์
เนี่ยเกตลูก เป็นแรดไง
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อย
เรียบร้อยเหมือนผ้ายัดไว้
ผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงที่มีมารยาทอ่อนโยนอ่อนหวานสมกับเป็นกุลสตรีไทยเหลือเกิน
เป็นไรวะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
บู
ขอให้ทุกท่านคุณฝนหรือคุณกิฟเชอรี่น้องวาย
บู
ขอคุณแม่ทุกคน
บู
จ้างตรีชัยณรงค์เธอค่ะ
บู บู
อันนี้ของใคร
เก้นเป็นไร
เป็นหมา
อ๋อ โอเคเนี่ยบอกแล้ว ก็การเป็นแรดก็ได้เงินเหมือนกันนะ
นะ เห็นไหม
เฮ้ย มาว่ามาให้ป้าไปพักผ่อนแป๊บนึงก่อน
อาจจะไปพักผ่อนก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันอีกเบรกหนึ่ง
ใช่
เหนื่อย
ถ้าจะให้ดีม้าอยากให้ป้าเป็น ผัวค่ะ
อันนี้สามีแห่งชาติค่ะ อันนี้สามีแห่งชาติ
ตบกันไหมล่ะถ้าหล่อนอยากได้เป็นอยากให้ป้าเป็นอะไรอะ
ทำไม อยากได้เป็นตุ๊กตาหัวเตียงเอาไว้กกทุกคืน
เลย ถ้าเป็นฉันจะบอกเอาไปเป็น
อยู่หัวเตียงจะกกยังไง
ไปเข้าไป
มันต้องนอนอยู่ในเตียงสิ
ถ้าเป็นฉันนะตลอดเลยถ้าเป็นม้าม้าจะให้ป้าเป็น
มาใช่มาเป็นอะไร
ตุ๊กตา ลูกเทพ เพราะป๊าป๊าจะได้เสกให้ทุกคนรักทุกคนหลงทุกทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันพระใหญ่และวันโกน
หนูก็อยากให้ป๊าเป็นตุ๊กตา
ดีไหมคะ
ตุ๊กตา
อีกครั้งหนึ่ง
ตุ๊กตา
อย่าง
ตุ๊กตา
อ่ะมึงเข้าไปกินน้ำไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเกสค่ะ หรือคุณมายุรีในรายการของเรานะคะ เหมือนมาปราบใครยังไงไม่รู้อ้าวไหนโปรดิวเซอร์ไปกันจนมุ่นไปหมดแล้วเดี๋ยวเราไปอีกครั้งหนึ่งว่าเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากได้รถกับเรา หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยากได้ป้าไปขับไปด้านหน้ารถก็เป็นกำลังใจให้กันบ่อยๆทุกครั้งทุกทุกวันค่ะรักกันไม่หยุดรักกันไม่หย่อนนะคะวันนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับโกสุมพิสัยมหาสารคามเราอยู่ที่นี่มาพร้อมกันกับเสียงเรียกร้องนะคะเปิดไมค์ด้วยค่ะที่รักค่ะ <laughs> โอเคทนคำเสียงเรียกร้องไม่ไหวเราเลยต้องกลับมากันอีกครั้งหนึ่งและนี่คือ ISUZU RAINY FEST ค่ะฝนตกชุ่มฉ่ำขับขี่ปลอดภัย ไปกับเรานะคะและนี่คือความสนุกสนานเดี๋ยวแจกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันมา ทุกท่านพิมพ์คำว่า Isuzu โกสุมค่ะ Isuzu โกสุมตามด้วย นาฬิกา พี่อาร์ตสุ่มเลยนะคะอีซูซุโกสุมตามด้วยนาฬิกาค่ะใครตอบได้เอานาฬิกาไปนะคะใครตอบมาในการสุ่มนะคะสักสองรางวัลนะคะมาค่ะและในขณะนี้ผู้ชมที่กำลังมาที่โชว์รูมของเราก็กำลังที่จะจองรถและก็มีท่านที่จองรถแล้วด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเจอกันกับการจองรถและผู้ที่ชมหน้าค่าตาที่เป็นผู้มีอุปการะคุณของเราค่ะขอบพระคุณมากขอบพระคุณจากใจอยู่ดูแลกันไปกับโค้วยู่ฮะมอเตอร์จำกัดสาขาโกสุมพิสัยมหาสารคามเรามีศูนย์บริการฝ่ายขายฝ่ายอะไหล่และศูนย์บริการค่ะวันนี้ตรวจเช็คกันกับเรานะคะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเราจะต้องกลับมาเจอกันที่นี่กับโชว์รูมค่ะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยกำลังใจของเราพี่ๆทีมงานนะคะได้การอัปเดตในการดูแลรถคันงามให้กับคุณคุณเพราะฉะนั้นเองมั่นใจได้เลยค่ะว่าใกล้ไกลให้เราดูแลคุณค่ะกับโค้วยู่ฮะมอเตอร์จำกัดสาขาโกสุมพิสัยมหาสารคามขอบคุณด้วยสำหรับเสียงเรียกร้องที่ทำให้เราป้ากับม้าปอดีว่าสลาคาแดงปะทะกับตรี ชัยณรงค์แกมมี่โกลเพราะทุกท่านคือกำลังใจเอ้าจะเจอตรี ชัยณรงค์เลยไหมคะ
ไม่ใช่เลิฟมารีบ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 เพจผมคนละวิบวับวิบวับผู้หญิงเนี่ยจะโทร้มาจาก
มาค่ะ ขอบพระคุณมาก พร้อมแล ว เริ่มมีแล้วใช่ไหมพี่อาร์ตขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่พิมพ์ว่าอีซูซุโกสุมตามด้วย นาฬิกาและนี่คือผู้โชคดีค่ะปักหมุดค่ะเดี๋ยวไปเอานาฬิกามาก่อนนะจ๊ะ
ไอ้บายเอ็กซ์ซิมาชิชิโทมาจิกอะชีอยากเป็นอีกนะก็รู้อยู่แล้วนะว่ากูมีอะไร ก็บอกว่าทาง
ไม่รู้จะถือยังไงแล้วนะคะ
ไร
ประทานโทษเอาพี่พี่โชว์รูมมาหาปอหน่อยมา
ลองมอง น้องดิ
ด้านนี้หน่อยค่ะ
แหวนเพชรนาฬิกากูไม่ได้ยืมใครี
ม
ผู้หญิง
ลายเซ็นคุณตรี
เป็น
ชัยณรงค์นะคะ
ชีได้แค่มาจาก
ขอบคุณค่ะผัวใหม่ว้ายโอเคค่ะ
จะเป็นอะไร
ถ้าจะไปเผยอย่างนั้นสิเดี๋ยวฉันจับเป็นผัวเลยเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
เพชรผมเฟฟเฟฟ
และนี่คือผู้โชคดีค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เมนว่าอีซูซุโกสุมกับนาฬิกามาใกล้ๆเลยค่ะเดี๋ยวเราให้คุณแคปนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณนานาอุบลค่ะ
มาจากเยอะจนผมปวดขาเมา
ห้า
ไม่ใช่เลิฟมารีบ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 
สี่ สาม สอง หนึ่งทักแชทนะคะทักแชทแอดมินเนาะพี่เนาะแอดมินเพจของเราพิมพ์คำว่าอีซูซุภาษาอังกฤษแล้วก็โค้วยู่ฮะสาขาโกสุมพิสัยเป็นภาษาไทยนะคะและนี่คือความพิเศษของเราเอาอีกสักหนึ่งรายการคุณคะไปเอาเสื้อมีเสื้อไหมหรือว่ามีอะไรเป็นเลือกมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ลองมองดิซอยเราไม่
พิมพ์คำว่าอีซูซุโกสุมตามด้วยกระเป๋าพร้อมลายเซ็นตามด้วยกระเป๋าดีกว่าอีซูซุโกสุมตามด้วยกระเป๋ามาค่ะ
และก็อยากจะสร้างทีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกูก็อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายอยู่กับพี่ไม่ลบละ
มาเลยอธิรักฝากหน่อย นี่ลายเซ็นเรานะเอาไปกู้ได้ กู้มันสำปะหลังนะคะว้ายโอเคพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า Isuzu โกสุมตามด้วยกระเป๋าค่ะ Isuzu โกสุมตามด้วยกระเป๋าค่ะมีลายเซ็นของคุณตรีชัยณรงค์นะคะน่ารักมากแบบเป็น signature เลยเริ่มมาแล้วค่ะ พิมพ์คำว่า Isuzu โกสุมตามด้วยกระเป๋านะคะเดี๋ยวทางแอดมินจะทำการสุ่มนะคะแจกให้กับทุกท่านเรามีกระเป๋าสวยมากเลยนะคุณนะมอบให้ด้วยค่ะและหลังจากนี้เราจะไปพบเจอกันกับความพิเศษหากคุณไม่ดูช็อตนี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะขอแชร์ยั่วๆรัวๆกันบ่อยๆค่ะพร้อมแล้วมาแล้วมาหรือยังมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้ว Isuzu โกสุมตามด้วยกระเป๋าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีค่ะคุณ แก้มยุ้ยค่ะ คุณแก้มยุ้ยแชปแคปก่อนนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอบพระคุณคุณแก้มยุ้ยค่ะมีอีกไหมเอามาอีกเอามาอีกอยากแจกอยากแจกที่รักเอานาฬิกามาอีกเอานาฬิกามาอีกนะคะเอานาฬิกามาอีกจ้ะที่รักจ๋าพร้อมแล้วค่ะและเราจะไปทำการแจกกันอีกครั้งหนึ่งกับนาฬิกานะคะแต่เราจะไม่พิมพ์นาฬิกาแล้วนะพ่อหน้าพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า Isuzu โกสุมตามด้วยดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Isuzu โกสุมตามด้วย Isuzu โกสุมตามด้วยคำว่าดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอานาฬิกาไปเลยนะพี่จ๋า หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กับรถของเรามีหลากหลายรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ครับมีเอ่อแทบทุกรุ่นเลยครับทั้งแคปแล้วก็สี่ประตูครับผมแล้วก็ทั้งตอนเรลด้วยครับ
แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องปอเนี่ยทำงานอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะปอต้องมาดาวอะไรยังไงมีโปรสำหรับพนักงานทั่วไปไหมคะ
เอ่อถ้าเป็นพนักงานผู้ผลิตชิ้นส่วนของ Isuzu มีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สามหมื่น บาทครับผมแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพครับผม
และหากเป็นคุณลูกค้าเก่าของ Isuzu เราล่ะคะได้ข่าวมา
ถ้าเป็นลูกค้าเก่าของ Isuzu เรามีส่วนลดเพิ่มให้อีก ห้าพัน บาทครับผม
นี่ส่วนลดเพิ่มเติมค่ะพิมพ์คำว่า Isuzu ตามด้วยดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และคุณรับไปเลยกับนาฬิกาสวยหรูเริ่มมาแล้วค่ะพี่จ๋านี่แหละเป็นโปรของเราพลานุภาพพลิกโลกสวยมากเลยพี่อันนี้รถนิยมนะ ออกรถให้เราไปนั่งด้วยได้มาถ้าเกิดว่าอยากให้พิธีกรไปนั่งหน้ารถหรือว่านั่งช่วงไหนของรถดีคะ
เอ่อนั่งหน้าก็ได้ครับ
หน้าหน้าไหนหน้ากระจังหน้า
หน้าหน้าตรงฝากระโปรง
หน้าตรงฝากระโปรงเออมันได้นี่หว่า ขอบคุณมากเลยนะคะฝากระโปรงกระโปรงเราหรือกระโปรงรถนะคะ
กระโปรงรถครับ
กระโปรงรถขอบคุณมากค่ะอันนั้นเขาเรียกแม่ย่านางแล้วค่ะโอ้ มามีแล้วค่ะพิมพ์คำว่า Isuzu โกสุมตามด้วยดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และรับไปเลยค่ะพี่อาร์ตเตรียมตัวปักหมุดค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมาแล้วเรียบร้อยยินดีด้วยกับคุณอ้อมบุปผาค่ะ คุณอ้อมพิมพ์คำว่า Isuzu โกสุมดอกเบี้ย หนึ่งจุด